พระประธานนั่น
ค่ะ ฝัน
เออตอกฝันขึ้น
อ๋อ
ขึ้นเลขออกจังมืออื่นนี่นะ
ค่ะ
ตีหัวเล็กน้อยไม่ยิ่ง
ค่ะ
หลวงตาตุ้ยเนาะ
ตาย
โอ้ หมายความว่า คือว่า เอ่อ หลวงตา เพิ่นฝัน
ฝัน
ก่อนเลขสิออก
ก่อนจะเกี่ยวจังมืออื่นเลขออกนี่
ค่ะ
มาฝันนี่
ค่ะ ฝันว่าจะได้หลวงตา
ฝันมาขายเล็กน้อยค้อนถึงเส้นหัวอยู่หลังพระประธานอยู่หลังพระประธานนะยุ่งกกล้วย
อ๋อ
อันนั้นบ่มีหลังพระประธานก็ตีถึกแล้วนะบ่ได้สนใจว่าเด็กน้อยมันต้องซื้อเลขอยู่หลังทางนี้ว่า
คือ คือว่าวัดวัดเฮานี่
นี่อยู่
อั่น เพิ่นสิได้เอาองค์ นำองค์พระมาถวาย แม่นบ่ค่ะ
เออเพิ่นเอามาแล้ว
เพิ่นเอามาแล้วพอเพิ่นเอามาแล้ว
อืม
บัดนี้หลวงตาเพิ่นละฝันก่อนเลขสิออก
เออนั่นแหละ
ฝันก่อนเลขสิออก ฝันว่า ตีเด็กน้อย
ตีขาเล็กน้อยค้อนใส่หัวเล็กน้อยมียิ่ง
ค่ะ
เออจนต้องตื่นนี่ตรงเมื่อได้ต้องมา
สะเดิดตื่น
เออ
อืม
ก็เลยบอกว่าโอ้ยบ่ต้องไปเอาอันอื่นน่ะหลังพระก็ได้บอกมันมีมากเนาะ
ค่ะ
เอาตัวเลขหลังพระบ่ต้องเข้ามาอยู่หลังน่ะดึงตัวสองสี่
โอ้ บ่ต้องไปเอาตัวอื่นหลวงตาว่าให้เอาตัวนี้ละ
เออ ว่าอยู่หลังโคกวดกับหลังพระมันมีเลขอยู่หั่นแม่นบ่ล่ะ
มีเลขตัวใดอยู่หั่น
เอาเลข
สองสี่
เลขพศเลขข้อสก็สองศูนย์สองสี่นะ
อ๋อ พศสองศูนย์สองสี่แต่ว่าใน
อืม สามสามทับแปดเดือนแปดแม่นวันที่สามเดือนแปด
ค่ะ ค่ะ
สองศูนย์สองสี่คือเลขพศเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ อ่า พศแต่ว่าบัดนี้ในความฝันถ้าแม่นว่าตีเป็นเลขนี่เด็กน้อยนี่เป็นหนึ่ง
ไม่
ผู้หญิงนี่ตีเป็นสี่
เออ
ก็สิเป็น
ตายกันศูนย์
ตายกับศูนย์
มันก็จังโทษเนี่ยมันต้องอ้างน้ำหลีกภาคเลยบ่ต้องเกี่ยวเท่านั้นดึงเลขข้างหลังเลยดึงเท่านั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ดึงสองสี่
โอ้แสดงว่าความฝันหลวงตาแม่นเนาะ
แม่นนัวจนถือจะมาลูกมาแล้วว่าต้องถือหลายลูกก็มา
<laughs> แตกสามตัวพอดีเลยเนาะ
เหลือ เหลืออยู่
ค่ะ
เหลืออยู่สองร้อย
โอ้เอาบ่เป็นหยัง
มันก็มีม่านตอนนั้นนะก็ได้บอก
ค่ะ
หลวงเจ้าของ
ถือว่าได้เงินให้ลูกให้หลานไป
หลวงเจ้าของจำนั่นเจียวหลายโมได้ก็ได้บอก
<laughs> ค่ะ
เอาก้อนว่าเจียวที่หลังหรอก
อ๋อ
ขึ้นน้อยว่า
แต่ว่าปกติเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เดะเนาะหลวงตาแต่ละเทื่อ ก็มีเข้ามีหลุดแม่นบ่
เออ แม่น
อืม
ฝันปิดได้ถือแต่ว่าเฮาซื้อแล้วบ่บ่ถือเนี่ยบางเทื่อ
ค่ะ คันเราไปซื้อหรือว่าเราออกคลิปนี่บ่อยากถูกเนาะ มีแต่หลุดแหม
เพิ่นแดงเพิ่นก็ฝันฝันคัก
ค่ะ
เสือบ่ไหวเขาก็สอนคนหลายนี่
แต่ว่าแสดงว่างวดเมื่อกี้นี่ฝันนี่ได้สามตัวเนาะ ถือว่าเป็นสามตัวได้เพราะว่าตายเป็นศูนย์
โอ้ยมัน เออมันก็เป็น มันก็เข้าเบิดแม่เด็กน้อยก็นำ
ศูนย์สี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เออเด็กน้อยก็หนึ่งแม่เด็กแม่ยิ่งก็สี่
ค่ะ
ตายก็เป็นศูนย์น่ะ
อืม
ไปที่ก็ได้หมื่นกว่าบาทเนี่ยก็โตด
ได้ยินแต่อาตีดเพิ่นเว้าว่า ข้อยก็ได้อยู่ของบ่ได้หลายดอกเพิ่นว่าได้ร้อยหนึ่งเพิ่นว่า
เออ
นะคะเพิ่นว่าจั่งซั้นเพราะว่าได้ยินว่าหลวงตาเพิ่นฝันนี่ล่ะ เพิ่นเป็นญาติกันเด้เนาะ
ก็ไป
เพิ่นเป็นพี่น้องกันแม่นบ่กับหลวงตาอาอาตีดไหม
ตีที่ตี
อาอาตีดบ่แม่นบ่ อาตีดก็ถูกบ่
ตีคือน้อง
เอาเป็นน้องหลวงตาเลยแม่นบ่ค่ะ
เออก็น้องยิ่งขิง
โอ้เจ้าพ่อเราถูกแล้วว่าเราถูกดิ
ถึงหมื่นกว่าบาท
โอ้ แสดงว่าโชคว่าหมานอยู่นะคะท่านผู้ชม
ผู้ผู้เพิ่นนั่นโทรไปเอาหมู่ ทำงานของกงจังหวัดพานี่ตีนี่นะประจังก็บ่ได้
โอ้
กับยายสวยก็จะไปทำงานไปกี่ฮ่องกงเนี่ยไปลืมกันรู้จักกัน
ค่ะ ค่ะ โอ้ทีมงานทีมงานเพิ่น
ทีมงานเพิ่นไปฮ่องกงสมัยนั้น ซุ่มก็ไปแม่นว่าบัดก็เจ้าก็
รู้จักกัน
รู้จักหัวรู้จักกันหมด
ก็เลยสายบุญมานำเลย
เออพวกนี้ไปมาทำบุญมันก็เลยโทรไปก็ได้
อ๋อ ก็เลยได้นำองค์พระมาถวายอยู่
ก็เลยได้ แม่นแม่น
วัดอินทรวิหาร
แม่น
บ้านหนองไผ่ ตำบลหมู่ม่นอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งหลวงตาเพิ่นฝันว่าเพิ่นตีเด็กน้อยก็อยู่องค์พระหลังองค์พระนี่นะคะ ได้ยินข่าวว่าตั้งแต่ มือแกรถเอ่อมือเชิญเพิ่นขึ้นรถมาแล้วเนาะ
เออ
มืออันงวดนั่นก็เข้าสองหนึ่งบ่ค่ะหลวงตา
แม่น
ค่ะ
สองหนึ่งกับหกสี่หกสามหรือหกยังมันออกมา
ค่ะ ฮะ
หกสี่ครับสี่หก
หกสามหกสาม
อ๋อตอนสามหกมาครับ
หกสามได้งวดนั่น
สามหกสามหกครับสามหก
แม่น
ที่แรกเขาว่าเนี่ยนาตักกว้างหกสิบ
ค่ะ
สาม
ค่ะ
ผู้บอกว่าหกสิบสามจริงมันเมื่อหกสิบสามผู้มากกว่าว่าหกสิบสาม
ค่ะ อืม อ๋อเพิ่นเว้า
ผู้ผู้เออผู้มีลาผู้กับป้ามาก
ก็คือบ่ชัดเจนหากเว้าไป
เออเว่าไป
ค่ะ
อาจารย์วิรัต โทก็ดิ่งนี่ตัวหกสาม
ค่ะอาจารย์ได้ยินอาจารย์จัดเลยบ่ค่ะ
จัด
เข้าบนล่างเลยตะพัดเอาพระมา
เอองวดนี้เราก็ถืออีซ้ำเนี่ย
ค่ะ ถึงบ่งวดนี้
ถืออีซ้ำ
ป๊าดถึงหลายบ่ค่ะ
วิรัต ก็บ่หลายหรอกเถอะ
อืม
ตะกี้ก็
หนึ่งสี่นี่บ่ครับ
เออตัวถืออีซ้ำ
แสดงว่าตั้งแต่องค์พระมานี่ก็ถูกสองงวดติดแล้ว
ตัวถือสองงวดติดกันนี่กันมาน้องไปถือเลขถือเลขก็ว่าไปประจำว่าถือเช็คเนี่ย
<laughs>
คนดูคนเนี่ย ถือเลขถือเลขมาก
แสดงว่าเพิ่นมานำโชคพร้อมอยู่อันนี้เพราะว่าหันเห็นคนดวงดีนี่ถือว่าโอเคแล้วเด้
แม่นแม่น
เนาะค่ะเนาะ
เอาเนี่ยผู้ ผู้แก่ผ้าปูน ผู้เจ้าของแก่ผ้ากับเมีย ตัวยังบอกถึงวันที่สี่
ว่า ฮะผู้ใดก็
ผู้เสือเหลืองชุ่มผู้ชาย
อ๋อผู้ผู้อันแก่มาบ่
ผู้แก่ผ้าว่าอย่างนี้
อ๋อผู้อัน
แกะสลัก
แกะสลักพระนี่ล่ะ
เออ ถึงวันที่สี่เท่าไหร่
โอ้เราได้รางวัลที่สี่พุ่นน่ะ
เออนั่นผู้เขาจงเมื่อชุ่มเสือที่สุ่มส่งเนี่ย
ครับ
ค่ะเห็นอยู่
แสดงว่ามันนำโศกเนาะก็ในโศกอีดี
เนี่ย ชม
เขาเจ้าสายบุญอีหลี
อืม
เนาะหลวงตา
อืม
พระเจ้าสายบุญได้จังมีโชค
ถึงวันที่สี่เนาะ
จิตใจสายบุญนำฮะ
ถึงวันที่สี่เกิดหลาย
ก้นแก่ผ่ายังมีโศกถูกรางวัลใหญ่พอ
แต่ว่างวดนี้นั่นเพิ่นโศกันอยู่บ่คะหลวงตาพากันมักตัวใดหรือว่าสิได้รอคือจั่งใด
บ่ ซุมนั้นบ่ได้สนใจมันเขาเจ้าก็โยมเนาะเราก็บ่ได้อันนั้นเขาเจ้าก็มาเขาเจ้าก็บ่ทัน
ค่ะ อืม อืม
เห็นแต่อีนาย ผู้นั้นว่าเพิ่นถึงรางวัลที่สี่
อืม สายบุญที่นำองค์พระมาน่ะมีแต่สายบุญแล้วก็โชคกะหมานจากโชคลาภเอาง่ายๆซะ
แม่น แม่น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 
เอ่อได้ยินว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดพิธีหยังอะหลวงตา
เบิกเนตร
เบิกเนตรมื้อนี้คือเบิกเนตรแต่ว่ามื้ออื่นนี่คือถวายแม่นบ่คะ
เออ เบิกเนตร ถวายมื้ออื่นถวาย
อ๋อมื้ออื่นจะเป็นพิธีถวายนะคะ
ถวาย
ส่วนตัวเลขโชคลาภนี่เพิ่นสิจุดมื้ออื่นบ่คะหลวงตา
จักแล้ว ยินว่าที่จุดจังว่าสิเอา
อ๋อ ก็ได้ยินว่าสิจุดมื้ออื่นผู้ที่มาถวายนี่ล่ะ
สิมีส่วน
ค่ะ
ธูปนั่นบ่
แม่น
มีไผเอาว่าหมู่บ้าน
ค่ะ
คิดบ่ออก ของเจ้าพ่อให้พ่อเอาอีก ไปไปนั่นนั่นเป็นบ่น่ะเป็นย้านอีนายนั่นหายเนาะ
โอ้
ว่าอยู่ไปไว้นั่นนะ
ย้านเจ้าภาพเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
เอาบ่เป็นหยังนะคะ อันเดี๋ยวจั่งใดนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ตัวเลขของเอ่อ มื้ออื่นเนาะถ้าได้มาหรือว่าในมื้อต่อไปเดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่ง
เออ
หลวงตาฝันดีบ่คะ
บ่บ่บ่ทันได้ฝันอยู่
ยังบ่ฝันเนาะ
อันนี้ตั้งหลักก่อนมันกำลังยากอยู่
นะคะ ค่ะ บัดนี้ เลขสูตรมีตัวใดจักตัวแหน่หลวงตา
เขียนเขียนออกมา
นี่
โอ้ยสมุดอยู่หน้ารถผมว่าไก่ได้ลงตา
ไป
บ่
เอา
เอา
ต้องไปบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจด
บ่บ่เอามานี่
บ่บ่ต้องไป
เดี๋ยวค่อยจดเอากันนะ
เออเอาจำเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้าเว้าเอาอ่ะให้
ครับ
เอฟ ซี เดี๋ยวสิเขียนตัวเลขใส่หน้าจอให้
มันออกวันหยัง พฤหัสพฤหัสข่อยเบิ่งปฏิทินนะ
พฤหัสบอก
วันที่
ครับ
โอ้วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์
หนึ่งวัน
วันที่สิบหกสิงหา
อ้าวมันออกวันพฤหัสวันนี้ออกวันศุกร์เบิ่งแล้ว
ครับ
ทั้งไทยทั้งลาวเนาะ มื้อนั้นทั้งไทยทั้งลาว
เอาวันพฤหัส
อ่ะ
วันศุกร์
เอาตัวเลขของหลวงตาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ
เลขสูตร
เอาเลขสูตรของหลวงตาไปก่อนนะคะ งวดที่แล้วนี่ตัวเลขของหลวงตานี่ แปดหนึ่งสี่นะคะ ที่แอดลงไปนี่จะเข้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะหลวงตา
อืม แม่น
เพราะว่าให้เลข สูตร
แม่นแม่น
ให้เลขสูตรบัดนี้เลขฝันเด้ เลขฝันกับเขา แม่นบ่หลวงตา
เข้าตัว
เพราะว่าเมื่อนั้นหลวงตาว่าฝันเกี่ยวกับ เฒ่ายาย
เอ้ยย่าอยู่ในธาตุต้องออกจังหันก็ว่าก็ไปเบิ่งเขาออกจังหันจักมันหลายตัวมันซื้อบ่เป็นหรอกซุ่ม
ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เขียน
ออกข้อสอเพิ่นน่ะ
บ่ได้เขียนเด้
มรณะ
เออพ่อสอนะไปเบิ่งอยู่กลาง
พศมรณะ
เออหกสีเดียวอะ
กับอายุเนาะ
สองห้าหกสี่
ก็เลยเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะคะแต่บ่ได้เขียน
เออ ก็บอกที่เจ้าไปทายนี่ต้องออกอย่างกันฝันเกี่ยวใหญ่ยังไงมันออกอยู่หันว่าเราบ่ซื้อ
ฝันเกี่ยวยามใดออกยามนั้น
เออม่วนเขาออก แปดเก้านี่ฝันเกี่ยวทอง
ค่ะ ค่ะ
มรณะสิบกุมภา
นั่นกัน ตัวกลางแม่นบ่
ก็คือเขา
สองห้าหกสี่
โอ้ยเสียดายเด้
มรณะสิบกุมภาสองห้าหกสี่
ที่แรกข่อยว่าสิให้เจ้าเขียนอยู่ข่อยว่าย่านหลายโพดเนาะฟังเอาจำเอาอะไร <laughs> เอาหลวงตาค่ะเขาอนุญาตขอไอ้แนวทางเป็น โปรดภัย
ปากกาเขียนสิลืม
เอฟซีเนี่ยค่ะอ่ะพี่น้องเตรียมสมุดปากกา
อ่ะผมจะจดไปแล้วอ่ะเตรียมสมุดปากกาจด
พิมพ์พิมพ์ใส่นี่เดี๋ยวให้นี่เบิ่ง
เออ
พิมพ์ใส่โทรศัพท์ซื่อๆค่ะ
อ่ะเออพิมพ์ได้เอ่ะ
ออกออกวันศุกร์เนาะ
ครับ
ค่ะ
สี่ เจ็ด
สี่เจ็ด
ศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์อ่ะ
ซับจับเอากันหลนบ่หลายตัวหรอก
ครับ แต่ตัดสองตัวเนาะครับเนาะ
อ๋อมีเท่านี้บ่คะหลวงตา
โอ้ยนี่ตัวนี้
สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ตัวได้เกาะ
หลวงตาให้สี่เจ็ดศูนย์
ค่ะ
ตัดวินวินสองตัวคือจังหวัดที่ผ่านมาหลวงตาให้แปดหนึ่งสี่ถ้ากระตัดสองตัวหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งมันเข้า สี่หนึ่ง งวดนี้ก็สี่เจ็ดศูนย์กระตัดคือเก่า
ค่ะ
สองตัว
แต่ว่าหลวงตาเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เนาะฝันเห็นยายยามใดออกยามนั้นแล้วว่า
เออออกข้อสอบ
แต่ว่าเราต้องรอรอเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าหลวงตาเพิ่นสิฝันบ่นะคะ
มือ มือมรณภาพนะ
ส่วนอีกหลวง
มันก็ยัง
ตาผู้นึงที่ว่าฝันได้สามตัวเดี๋ยวแอดจะตามให้ อันนี้เป็นตัวเลขหลวงตาของอัน หลวงตาริมบึงนะคะอาจังไดฝากพี่น้องนะคะซอยเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวจะติดตามตัวเลขมาฝากนะคะ ยังไงฝาก เอฟ ซี นะคะ ทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอ้ พี่น้อง ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ แอดกะ เอ่อทายองค์พระประธานนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ พรุ่งนี้นะคะจะมีเอ่อพิธีนะคะ เป็นพิธีเดี๋ยวพี่น้องนะคะ ทอดถวายเนาะเป็นพิธีถวายนะคะ มันนี่เป็นพิธีเบิกเนตรเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามรับชมในวันพรุ่งนี้นะคะว่า ตัวเลขนะโชคลาภจะได้ตัวไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีค่ะ